มาครับทุกคนกับ Sorry Sorry Omu Rice ครับ
มาลองทำโอมูไรซ์ฉบับน้องอาเนียสุดน่ารักจานนี้แบบง่ายๆ ไปด้วยกันครับ
อืม อร่อย
Let's get it โอมูไรซ์เป็นเมนูไข่ที่โด่งดังมากจากญี่ปุ่นนะครับ โดยเริ่มมาผมจะตอกไข่ผสมเข้ากับครีมเล็กน้อยเพื่อให้เนื้อมีความนุ่มฟูขึ้น พร้อมกรองเขาหนึ่งรอบให้เนื้อเนียนดี เตรียมทิ้งไว้แบบนี้เราก็หันมาทำข้าวผัดกันครับ สูตรข้าวผัดก็ไม่ตายตัวนะ อย่างผมมีเบคอนจะย่างให้เขาเกรียมหน่อยก่อนที่จะใส่หอมแดงแครอทมะเขือเทศหั่นเต๋าลงไป ในตู้เย็นผมมีถั่วแระก็ใส่ตามลงไปพร้อมข้าวนะครับ การปรุงคลาสสิกโอมูไรซ์แบบง่ายๆ คือเราจะใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปผัดเพื่อให้มีความเปรี้ยวหวานในจาน ส่วนผงยำยำอันนี้แล้วแต่คนละกันชอบอะไรก็ใส่ลงไปเถอะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี เท่านี้เราก็จะได้ข้าวของโอมูไรซ์ออกมาแล้วครับ จังหวะนี้ก็ถึงเวลาชี้ชะตาแล้วฮะ แต่ผมจะไม่ทำไข่ผ่าแบบ professional นะ เดี๋ยวมันจะยากไป แบบง่ายๆเนี่ยเราก็แค่ตั้งกระทะไฟต่ำใส่ไข่ลงไปคนเล็กน้อยพร้อมค่อยๆทำให้ไข่เขาสุกดี โปะข้าวลงไปตรงกลางจัดทรงให้เข้าที่ห่อไข่เข้ามาอีกที เพียงเท่านี้เราก็จะได้ มันอาจจะมีความผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ เอาใหม่ใจเย็นๆ ค่อยๆเลี้ยงไฟไปนะครับ ไม่ต้องรีบ มาพลิกกระทะอีกทีป๊บก็จะได้ข้าวห่อไข่แบบง่ายๆ ออกมาแล้วครับ เออ เอาจริงๆ มันก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวผมว่าไฟแรงไปหน่อยรูอากาศมันเลยค่อนข้างชัด แถมเพิ่งมาเห็นตอนตัดว่าทรงมันก็เหลี่ยมเหมือนกันตอนนั้นน่าจะจัดหน่อยอ้ายรอบหน้าเอาใหม่ หน้าตาอาจไม่เป๊ะมากแต่รสชาติดีแน่นอนครับ
อืม อร่อย ตัวข้าวผมเอาไปผัดซอสมะเขือเทศมานะครับ จะมีความเปรี้ยวหวานเป็นรสชาติที่แบบเด็กๆ ชอบแน่นอนเลย กินไปกับไข่นุ่มๆอีกทีนะครับ ฟิน เอาล่ะ ไว้ไปลองทำตามกันดูได้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โชคดีฮะ